ไม่กูจะเต้นมึงเข้าไป
มึงเข้าไป
กูจะเต้น
เข้าไปเข้าไป
เร็วเร็วออกมาสักคน
ได้เวลาเลยนะเร็วๆให้เนม
เร็วเลย
ให้ใจให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมา
อะไรนะอะไรนะ
ให้มันกลับมา
ให้มันใช่ไหมให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหม
ให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหม
เอาไปนะ
รออะไรครับ
ให้มันกลับมา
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 ก็ไม่
ขายเลยลูกขายเลยมันจะมาไหม
ให้มันกลับมา
แต่ถ้าไม่ทันก็ยังไงก็ไหมให้ทัน
ให้มันมาก็ไม่รู้มันจะมาไหม
อ่ะ
ให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมา
ซ้อมก่อนเดี๋ยวให้ อ่ะโอเค อ่ะหันหลังค่ะ หันหลังค่ะ นั่งลงไปค่ะ นั่งยาวๆเลยค่ะ นั่งยาวๆพี่จะซ้อมเหมือนจริงค่ะ
ส่งหวานกี่โมงแล้ว
แป๊บนึงค่ะ
พี่ก็สวัสดีพี่แข้งสวัสดี คุยอะไรกันอยู่คะ ยัง ก็สวัสดีพี่แข้งสวัสดี คุยอะไรกันอยู่คะคุยอะไรกันอยู่คะ คอลลาเจนค่ะคอลลาเจน ดาวอังคารค่ะดาวอังคาร ฝากใครได้บ้างคะฝากพี่ก็ฝากพี่หลีได้ไหมคะ ฝากพี่ชยาได้ไหมคะ ฝากฝากเดินเข้าไปทำงานกันได้ไหมคะ
ได้
ฝากเลี้ยงได้ไหมคะ งั้นฝากเลี้ยงแล้วกันเนาะกูต้องพูดเองไปเรื่อยๆจนกว่าพี่จะพูดแหละงั้นฝากเลี้ยงแล้วกันเนาะเลี้ยงค่ะ ขอบคุณค่ะ เอากูขึ้นเอากูขึ้น โอเค
ถ้าทางจะเอาไม่อยู่ น่ากลัวจะดูไม่ถูกหัวใจเจ้ากรรมที่เธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่สนนั้นเองไม่ทันในใบขับขี่ควบคุมอย่างดีก็ยังมีก็ยังหลุดหายไป ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวแก่กล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนให้มันอยู่แล้วไป มันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวานให้เธอเลี้ยง
เออทัน เลิศ เยี่ยมชอบ
ใจงอตามเธอเจอเราก็เลย
อ๋อ
ไปเลยไปเลย ฉันจะคอยดูแลไปเลย ใจงอแงมันจะตามเธอเจอเราก็เลย
มันเข้าเข้าเลยอ่ะ
ใช่
อย่างงี้
เอาแล้วพี่ก็
ซ้ายหรือขวาวะ
เอ้า5 6 7 8 1 2 3 4
แล้วไงต่อ
ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกันตาให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหม ถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนให้มันอยู่แล้วฝากให้เธอได้รู้ ให้อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวานให้เธอเลี้ยง
โดดนะ
ให้เธอได้รู้ ให้อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ
เอาการหายไปไหนแล้ว ไม่แล้วนะจบแล้วนะโอเค มาตามโค้ชค่ะ
สบายแล้ว เป็นท่าโบราณโบราณ
โบราณ
ต้อยต้อยก่อนเลยพี่เล่น
เอาไปเรียกพี่หลีมาเต้นอย่างนี้
แล้วจบกันยังไงอะ
ก็จบแค่นี้แหละ
จบแบบว่า
จบแค่นี้แหละก็จบแค่นี้แหละขอบคุณค่ะ
แล้วก็มาเดินเราออกมาข้างหน้าแล้วกอดคอกันแล้ว
เออก็ได้นะ ต้องมีบูมต้องมีบูมต้องมีบูมเสี่ยวมิตรปะล่ะ
เราจะให้พี่โก้ออกมาทำอะไรตอนจบ
ใช่
มีโบครับ